โอ้สวัสดีครับ พี่จวบ โอ้โห มาแล้วครับพี่จวบเรา อันนี้พี่จวบเป็นมือหนึ่งของ เรื่องแอร์ เรื่องทั้งเครื่องทำความเย็นนะครับ ตอนนี้พี่จวบจะเอา เจ้าตัวคอมเพรสเซอร์ brushless นะครับ 12 โวลต์ 24 โวลต์ 65 วัตต์ นะครับมีพร้อมคอยล์ร้อนเรียบร้อยเสร็จสรรพมีตัวระบายความร้อนเป็นพัดลมเรียบร้อยนะครับ จับยัดเข้าไป ในตู้เล็กๆอันนี้ที่พี่จวบเตรียมมาให้โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ไม่น่าใช่เรื่องยากนะครับโอเคครับ ครับเพื่อนๆเรา ตอนนี้เรามาโมนะครับโมเครื่อง ตู้เย็น ระบบ 12 24 โวลต์นะครับปกติเนี่ยไอชุดคอยล์ร้อนเนี่ยจะวิ่งของเดิมจะวิ่งอยู่ทั่วนี้เลยนะครับแต่ตอนนี้ เราไม่สนใจละตรงนั้นเพราะเราต้องการจะโมให้มันเย็นสุดๆกันไปเลยนะครับนี่ครับเป็นชุดนี้เลยครับ ด้วยพัดลม2ตัวฮะรับประกันว่าเย็นจัดเย็นใจแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นชุดโมเลยครับผม แค่นี้ไม่พอครับของเดิมถามว่าพอไหมก็น่าจะใช้ได้นะครับแต่ด้วยความกระหืนกระหายของเราเราต้องการเทสนะครับว่าถ้าเกิดใช้แบบโมมันจะเป็นยังไงนะครับ แบบ DIY จะเป็นยังไงนะครับนี่พี่จวบเราก็อุตส่าห์เสียสละเวลามานะครับ โอเค ตันตานเทไปเลยนะครับ ฮะ ก็ นึกว่าติด ระบายความร้อนบน CPU ที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ครับตัวนี้นะครับเราตั้ง ไม่ได้ตั้งนะครับมาจากโรงงานเลยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ติดลบนะครับติดลบ3 ถึง 4 องศานะครับ แล้วก็จะประคองตัวเองนะครับ อันนี้ครับนี่ชุด DIY ครับ ชุดนี้ตัวเพิ่มความเย็นให้เร็วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่0นะครับ0องศาแล้วครับ1แล้วครับ1องศาครับ ให้ดูนะครับ โอเค ครับผม อันนี้แบตนะครับแบตลูกนี้ถ้าจำกันได้เป็นรุ่น75แอมป์ นะครับสเปคของเขาเนี่ยใช้งานมา2ปี ครับแล้วก็ประสิทธิภาพวัดได้ประมาณ 90% ก็คือยังจับอยู่เลยนะครับ ตอนนี้กำลังคีบแอมป์รออยู่เลยนะครับเดี๋ยวรอเขาสตาร์ทครับรอเขา run ครับตอนนี้ขึ้นมาที่3องศาครับ ประมาณนะครับประมาณตัวเลขครับจากที่สังเกต อยู่ที่ประมาณ8 9 9นี่เริ่มจากสตาร์ทแล้วครับ ครับผม อันนี้อยู่ในโหมดของ Eco ครับประหยัดครับ สังเกตอยู่ตรงนี้ครับประหยัดตรงนี้ Eco Eco มันจะมี max กับ eco นี่เราเอาสเปคต่ำๆไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ 0.5 ครับผม 0.5 ครับ สวยงามนะครับ ครับผม มีชุด โอ้โห ชุดทำความเย็นครับ อยู่ข้างหลังอีกหนึ่งตัวครับผม สุดเท่ครับ สุดเท่ครับ ตอนนี้ขึ้นไปที่ 6 องศาแล้วครับ อุณหภูมิภายในตู้นะครับ ภายในช่อง freeze ครับผม เดี๋ยวเราค่อยเปิดช่อง freeze นะครับ ตอนนี้เราเอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวจะรอดู run start ครับ จะกินแอมป์ที่เท่าไหร่ครับ ครับ ครับ8นะครับ ตัว8นี้นะครับ เดี๋ยวเราดูมัน run start ครับ พอ9ปุ๊บกะมาครับ 9 ครับ